ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ไทยยึดผาอินทรีย์เสร็จสับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีเขมรป่วนหนักที่พยายามเข้ามาประจันหน้ากับรบพิเศษของไทยเรารวมไปถึงตอนนี้ในพื้นที่กองทัพภาคที่สามครับหรือว่าโซนจังหวัดตากนั้นก็มีการยิงเตือนแล้วถึงสามนัดด้วยกันพร้อมกับอัปเดตสิ่งที่เกาหลีทำครับแบนเขมรเนี่ยสุดคาตากันเลยทีเดียวงานนี้ฮุนเซนเองถึงกับกุมขมับอีกแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในตอนนี้ซึ่งก็เป็นสถานการณ์แนวชายแดนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นชายแดนในโซนกองทัพภาคที่สามหรือว่าโซนภาคเหนือในจังหวัดตากของเรานั่นเองครับก็เรียกว่าทำออกมาให้ดูโดยกองกำลังนเรศวรครับได้มีการยิงเตือนออกไปทันทีครับกับปืนคอหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรตามกฎการใช้กำลังหลังจากที่เมียนมากับชนกลุ่มน้อยเนี่ยมีการสู้รบมีการปะทะกันด้วยกระสุนปืนคอหกสิบตกมายังฝั่งไทยเราเราเคยมีการยิงเตือนไปก่อนแล้วรอบนึงครับแต่ก็ไม่มีการแก้ไขออกมามันก็เลยทำให้รอบนี้มีกระสุนปืนคอตกฝั่งไทยเราเนี่ยจำนวนห้านัดอยู่ในบริเวณพื้นที่ชุมชนก็เลยทำให้กองกำลังนเรศวรครับทำการยิงเตือนด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรจำนวนสี่นัดด้วยกันไปยังพื้นที่ปะทะเลยเพื่อที่จะเตือนให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังการใช้วิถีกระสุนที่มาส่งผลกระทบต่อฝั่งไทยเราพร้อมกับจัดกำลังพลครับรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเตรียมปฏิบัติการใช้กำลังเหมือนกันหากว่ามีการละเมิดลุกล้ำอธิปไตยของไทยเราตลอดแนวชายแดนซึ่งตอนนี้ทางกองกำลังนเรศวรกองทัพภาคที่สามครับก็ยังคงติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและก็ตึงกำลังตามแนวเขตชายแดนอยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับเป็นแนวชายแดนไทยของเราเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีการปะทะกับไทยเราตรงๆเพียงแต่เราเนี่ยยังคงเฝ้าระวังนะครับและก็พร้อมตอบโต้หากว่ามีการลุกล้ำเข้ามาไม่เหมือนกับเขมรครับที่ตอนนี้ยังคงยั่วยุไทยเราอย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีอัปเดตออกมาจากกองทัพภาคที่สองเองครับที่ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับกรณีกระแสข่าวว่าเขมรนั้นเข้ามายึดบริเวณผาอินทรีย์จังหวัดบุรีรัมย์ไปที่เรียบร้อยซึ่งเรื่องนี้ก็ยืนยันการันตีออกมาแล้วครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดได้มีการชี้แจงออกมาครับว่าบริเวณผาอินทรีย์เนี่ยที่เป็นพื้นที่รับผิดชอบของตชดสองหนึ่งหกลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงบริเวณผาอินทรีย์โดยตั้งอยู่ตำบลบึงเจริญนะครับอำเภอบ้านกรวดห่างจากถนนสายสองสองสี่สายหลักเนี่ยประมาณสิบสองกิโลเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไทยเราเนี่ยเคยตั้งฐานเอาไว้ในปี สองห้าสามสาม เลยนะครับก่อนที่จะยุบออกไปแล้วจากการตรวจสอบก็ไม่พบหลักฐานบ่งชี้ว่าเขมรนั้นเข้ามายึดกำลังหรือว่าตั้งฐานในจุดนี้ตามที่กล่าวอ้างมาแต่อย่างใดเลยซึ่งก็ไม่พบร่องรอยการเคลื่อนกำลังหรือว่ากิจกรรมเชิงยุทธวิธีอื่นๆของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ดังกล่าวโดยบริเวณนั้นเนี่ยยังเป็นป่ารกทึบอยู่นะครับและก็มีเพียงร่องรอยถนนเก่าที่ไม่ได้ใช้งาน
We categorically deny these baseless accusations.
เป็นการอัปเดตออกมาล่าสุดนะครับหลังจาก
There is no evidence to support such claims,
มีกระแสข่าวออกมานะว่าเฮ้ยเขมรมายึดผาอินทรีย์หรือเปล่าเข้ามาบุกมาล้ำดินแดนไทยของเราหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เราก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ไม่จริงแล้วบริเวณตรงนั้นเนี่ยเหมือนมันไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์มากเท่าไหร่เพราะเราเองก็ได้มีการยุบฐานออกไปนะครับในปี
and we resent the implication.
สองห้าสามสาม หลังจากที่เคย ประจำกันอยู่ใน บริเวณพื้นที่นั้นด้วย
Leave no survivors.
ยังไม่ได้จบแค่นี้กับเรื่องราวบริเวณแนวชายแดนกับเขมรเองนะครับก็
Go ahead.
คือวันๆพันกว่าเรื่องจริงๆนะ
You walk first. Show us there are no mines here.
คือล่าสุด ครับปรากฏคลิปออกมาว่าทหารเขมรนั้นเข้ามาตัดไม้ในพื้นที่พิพาทกันอยู่ซึ่งในคลิปก็มีการระบุว่าได้พูดคุยกับฝั่งไทยเรานะครับก็เป็นทหารไทยนี่แหละใส่ชุดดำและก็มีทหารหมวกแดงก็หมายถึงรบพิเศษกับทหารพรานไทยเราเองนะครับเข้ามาห้ามไม่ให้เขมรนั้นตัดไม้ในบริเวณดังกล่าว
We formally request that the Republic of Korea ease the current travel restrictions between our nations,
ไปซึ่ง ท่าทีเขมรก็มีการพูดคุย ตอบโต้แบบเดือดเลยนะ และก็อ้างว่าการตัดไม้บริเวณนี้เนี่ยตัดในดินแดนของตัวเองก็เลยมีการด่ามีการท้าทายทหารไทยเราในบริเวณพื้นที่นะครับทั้งให้คอเอ่ยให้ของลับแก่ทหารไทยเราเอ่ยซึ่งฝั่งไทยเราเนี่ยก็ได้มีการตวาดกลับไปเช่นเดียวกันซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเป็นบริเวณ
effective immediately. We formally request that your government consider easing the travel restrictions between our nations.
แถวแนวรบตาควายนะครับเป็นพื้นที่ที่น่าจะ ตึงเครียดกันพอสมควรนะแล้วพอ มีภาพแล้วก็คลิปออกมาแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเขมรนะครับดูเหมือนจะไม่ได้กลัวทหารไทยเราเลยนะนี่ถึงกับเป็นทหารพรานเป็นหนึ่งรบพิเศษแล้วอีกอย่างครับแนวหน้าของไทยเราเนี่ยต้องเจอกับเขมรป่วนยั่วยุกันอยู่แบบนี้คือเขมรรู้แหละว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ดินแดนของพวกเขาและก็เป็นพื้นที่พิพาทแต่ไม่สนใจนะครับพยายามที่จะล้ำพยายามที่จะเอาง่ายๆคือขยับเข้ามาเป็นระยะนะครับแล้วก็บุกประชิดอย่างต่อเนื่องเหมือนกันแล้วเมื่อสองวันก่อนนะครับก็ยังมีคลิปเพิ่มเติมนะในบริเวณช่องอันมาครับที่ไทยของเราเนี่ยถึงกับท้าเขมรเลยให้เดินนำหน้าสักทีนึงหากว่าไม่มีทุ่นระเบิดใหม่อยู่จริงแต่เขมรก็ไม่ได้มีการเดินนะครับคือมาบอกไทยเราแหละว่าเฮ้ยเดินตรงนี้ได้นะไม่มีทุ่นระเบิดซึ่งทหารไทยเราก็บอกว่างั้นเดินงั้นเดินดูก่อนสิไม่มีทุ่นระเบิดแต่เขมรก็ไม่ยอมเดินแล้วที่ลือกันมาจากฝั่งของเขมรเองนะครับคำสั่งล่าสุดของผู้นำนะคือบอกว่าถ้าเกิดไทยเราเนี่ยลุกล้ำข้ามรั้วไปฝั่งเขมรก็สามารถลั่นไกได้เลยนี่คือคำสั่งล่าสุดของเขมรที่มีการลือกันออกมานะครับทั้งจากอินฟูเขมรเองจากทหารเขมรเองที่มีการโพสต์ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีเสียงคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดครับบริเวณพื้นที่ภูมะเขือฝั่งของเขมรนะใกล้กับห้วยตามาเรียโดยก็คาดการณ์กันนะครับว่าไม่เมาเนี่ยก็เป็นการยั่วยุไทยเราอีกหนึ่งครั้งในพื้นที่เนี่ยจะได้ยินเสียงแบบนี้บ่อยนะครับเพราะเขมรเหมือนจะทำการยั่วยุให้เราตกใจบ้างให้เราแบบผวาให้เรานอนไม่หลับเป็นสิ่งหนึ่งที่เขมรเขาตั้งใจทำแบบนี้เลยเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับเดี๋ยวผมขอเล่าย้อนกันหน่อยกับกรณีล่าสุดเนี่ยในพื้นที่บ้านหนองจานซึ่งก็เป็นชาวจีนนะครับที่จะลักลอบข้ามมายังฝั่งไทยเราเนี่ยก็กลายเป็นว่าเหยียบทุ่นระเบิดของเขมรที่เป็นทุ่นระเบิดเก่าได้รับการยืนยันออกมาแล้วซึ่งสถานทูตจีนเนี่ยก็เร่งประสานไทยเราทันทีหลังจากบาดเจ็บหนักเลยครับใกล้กับพรมแดนกัมพูชาแต่ว่าเรื่องราวนี้เขมรก็ออกมาปฏิเสธนะครับบอกว่าเฮ้ยไม่เคยมีรายชื่อคนจีนในการเดินทางเข้ามายังเขมรนะแล้วเหมือนจะกล่าวหาไทยเราด้วยนะครับบอกว่าไทยเราเนี่ยสร้าง
We assure you this matter will receive our full attention.
fake news กุข่าวขึ้นมาไม่รู้ว่าเอาอะไรคิดเหมือนกันถ้าเกิดเราจะสร้าง fake news เนี่ยเราจะไปสูญเสียแบบขาทำไมเพราะมันไม่คุ้มกันเลยกับการที่เราจะใส่ร้ายเขมรแบบนี้นะครับพอใส่ร้ายไปเขมรมันก็ปฏิเสธอยู่ดีแล้วหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเรายื่น เอ โอ ที ไปแล้วยื่นชาติต่างๆไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่จบเหมือนเดิมคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวซึ่งเหตุผลนี้แหละครับที่ทำให้อาการหนักกำเริบขึ้นมาอีกแล้วเพราะล่าสุดเกาหลีใต้เองครับจอยุบธุรกิจในกัมพูชาเนื่องจากไปต่อไม่ไหวจนถึงขั้นออกมาขอร้องให้ผ่อนปรนคำสั่งห้ามคนเกาหลีเนี่ยเดินทางเข้าเขมรคือในก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลเกาหลีเนี่ยก็มีการยกระดับคำเตือนการห้ามเดินทางเลยสำหรับการเยือนกัมพูชาเนี่ยถึงสองรอบนะครับในเดือนตุลาคมรอบนึงและก็ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยรอบนึงส่วนหนึ่งก็คือการตอบสนองทั่วทั้งรัฐบาลเลยนะครับต่อกรณีที่มีชาวเกาหลีใต้นั้นถูกจับมากขึ้นเรื่อยๆในกัมพูชาซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้เศรษฐกิจเกาหลีใต้ในกัมพูชาเนี่ยลดหวบหายไปแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วนะครับจะยุบแล้วมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของเขมรเนี่ยก็ทรุดตามลงไปด้วยตอนนี้เขมรหนึ่งกับขอร้องให้เกาหลีเนี่ยผ่อนปรนเถอะผ่อนปรนคำสั่งแบนการเดินทางเถอะเพราะตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจเสียหายและก็หดตัวอย่างรุนแรงได้รับผลกระทบแบบโอ้โหมากมายมหาศาลเลยครับกับเกาหลีใต้ที่เขาเด็ดขาดแบนก็คือแบนเลยนะครับไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วพอพลเมืองของเขาโดนเนี่ยก็มีการส่งทูตส่งหน่วยพิเศษเนี่ยเข้ามาจับร่วมกับเขมรด้วยนี่นะครับคือสิ่งที่เกาหลีใต้ทำเขมรเนี่ยกลัวแบบหัวหดในกระดองเลยฮุนเซนเนี่ยก็ไม่ได้มีการตอบโต้แต่อย่างใดแต่กับไทยเราเนี่ยฮุนเซนตอบโต้ดีตอบโต้หนักเหลือเกินซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนนะครับยังคงมีประปรายในการประจันหน้ากันในการปะทะคารมกันเขมรก็ไม่ยอมไทยเราก็ไม่ได้กลัวเหมือนกันมันก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับยังคงเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมกับบริเวณแนวชายแดนพื้นที่กองทัพภาคที่สองหรือว่ากับฝั่งของเขมรเองยังไงคงรอติดตามอัปเดตกันแบบนี้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ